โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มีคณะท่านเจ้าภาพ เจ้าศรัทธา ผู้ จรรโลงพระพุทธศาสนา ทานิสราธิบดีผู้เป็นใหญ่ในทาน ได้ จำนงเจาะจงนำกฐิน อันเป็นบุญสำคัญ บุญศักดิ์ศรี บุญสามัคคี และกบุญศักดิ์สิทธิ์ มาทอดถวายหน้าที่ชุมนุมสงฆ์ วัดบ้านใหม่ ถ้าโยมคนไหนเขาลุกมาใส่กันเทศให้โยมสังเกตว่าคนนั้นไม่ยักกะใช่
อาบุญไม่ใช่แฟน
ยังไง
จะทำแทนกันยังไง
อยากได้ต้องทำเองนะ
อาบุญอยากได้ต้องทำเอง
ลงทุนลงแรง
ใช่
ลงมือทำ
อย่างนั้น
อย่าไปรอ
อย่าไปรอ
อย่าไปรี
อย่าไปรี
ต้องทำแบบทอทอทอ
ทำยังไง
ทำทันที
ยายแหลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมมาสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอถึงมาปบมาแต่งองค์เยื้องกายชักแถวเรียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวเอาพัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาลายไป พอทุกคืนก็ต้องมายืนบรรเลงอะไรทำเพลงให้ได้จังหวะดีดี มาอยากได้อย่าสายเอวก็ดีสายที่ขวา
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
ผ้ากฐินทานกับไอ้ผ้าอันจะสังสารบริวารขององค์นี้เป็นของคุณนางเมืองอันสีคุณของที่ใหญ่คุณคดีคุณประกอบคุณทางธนาข่าวอินพร้อมบุตรนายธิดาผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะศรัทธา ภาคเพียรกันนำมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ จำพรรษา ต้นไตรมาสในอาวาสนี้ขอแลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมานะโดยนับอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ที่สัต จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุเอาใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอธิการอุกิจสันตมโน ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินทารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ สัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
ผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ท่านผู้มีศรัทธา ท่านผู้มี ปัญญา ขอทุกๆคนทุกๆท่าน จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุขอให้มีอายุ ยิ่งยืนนานร้อยการฝน วันนะล้นเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะขอให้มีความสุขทุกทิวาทุกราตรี พละมีเยี่ยมยอดตลอดกาล ขอทุกท่านจงเป็นผู้ นิราชทุกข์ นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย สันประเคราะห์เสนียดจันไร อย่าได้กล้ำกลาย แม้นมาปรารถนาสิ่งหนึ่งเป็นประการใดที่เป็นไปได้ชอบ ประกอบด้วยธรรม ไม่เหนือวิสัยอันที่จะพึงได้ ขอทุกๆคนทุกๆท่านจงสมความมุ่งมา่ปรารถนา ในทุกสิ่งทุกประการอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งขอทุกท่านมีแต่ความเฮงเฮงเฮงในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจงทุกท่านทุกคนทุกประการ